สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องบารมีสิบ ในรายละเอียดเบ็ดเตล็ดต่อจากครั้งที่แล้ว โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความจากอรรถกถา ขุททกนิกายจริยาปิฎก สมุทานกกถา ปกิณกกถาต่อจากครั้งที่แล้ว อันหนึ่ง พึงพิจารณาความถึงพร้อมแห่งสัจจบารมี โดยนัยยะมีอาทิว่า เพราะเว้นสัจจะเสียแล้ว ศีลเป็นต้นก็มีไม่ได้ เพราะไม่มีการปฏิบัติอันสมควรแก่ปฏิญญา เพราะรวมธรรมรามกทั้งปวง ในเพราะก้าวล่วงสัจธรรม เพราะผู้ไม่มีสัจจะเป็นคนเชื่อถือไม่ได้ เพราะนำถ้อยคำที่ไม่ควรยึดถือต่อไปมาพูด เพราะผู้มีสัจจะสมบูรณ์เป็นผู้ตั้งมั่นในคุณธรรมทั้งปวง เพราะเป็นผู้สามารถบำเพ็ญโพธิสมภารทั้งปวงให้บริสุทธิ์ได้ เพราะกระทำกิจแห่งโพธิสมภารทั้งปวงด้วยไม่ให้ผิดสภาวธรรม และเพราะสำเร็จในการปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ดังนี้ อันหนึ่ง พึงพิจารณาคุณในอธิษฐานโดยนัยยะมีอาทิว่า การสมาทานมั่นในทานเป็นต้น และการอธิษฐานไม่หวั่นไหวของคุณเหล่านั้น ในเพราะการประชุมธรรมะ เป็นปฏิปักษ์ต่อการสมาทานมั่นนั้น การสะสมบารมีมีทานบารมีเป็นต้น อันมีสัมมาสัมโพธิญาณเป็นนิมิต เว้นความเป็นผู้มีปัญญาและความกล้าในอธิษฐานนั้นเสีย ย่อมมีไม่ได้ดังนี้ อันหนึ่ง พึงพิจารณาคุณของเมตตา โดยนัยยะมีอาทิอย่างนี้ว่า อันผู้ตั้งลงในคุณเพียงประโยชน์ตน เว้นความเป็นผู้มีจิตมุ่งประโยชน์ในสัตว์ทั้งหลาย ไม่สามารถบรรลุสมบัติในโลกนี้และในโลกหน้าได้ ไม่ต้องพูดถึงผู้ใคร่ยังสรรพสัตว์ให้ตั้งอยู่ในนิพพานสมบัติกันละ บัดนี้หวังโลกิยสมบัติก็ควรแล้ว ภายหลังจึงค่อยหวังโลกุตระสมบัติแก่สรรพสัตว์ บัดนี้เราไม่สามารถทำการนำเข้าไปซึ่งประโยชน์สุขแก่สัตว์เหล่าอื่นด้วยคุณเพียงอัธยาศัยได้ เมื่อไรจึงจักให้ประโยชน์นั้นสำเร็จด้วยความเพียรเล่า บัดนี้เราให้เจริญด้วยการนำประโยชน์สุขเข้าไปให้ ภายหลังสหายผู้จำแนกธรรมจะมีแก่เรา เพราะฉะนั้น พึงเข้าไปตั้งความเป็นผู้มีอัธยาศัยบำเพ็ญประโยชน์ในสรรพสัตว์ พร้อมกับความวิเศษว่า สัตว์เหล่านี้เป็นบุญญาเขตอย่างยิ่ง เป็นบ่อเกิดแห่งกุศลอย่างเยี่ยม เป็นที่ตั้งแห่งความเคารพอย่างสูงของเรา เพราะเป็นเหตุให้สำเร็จความเจริญด้วยพุทธคุณทั้งปวง พึงเพิ่มพูนเมตตาในสรรพสัตว์ แม้โดยความอธิษฐานกรุณาอย่างแท้จริง ความเป็นผู้ใคร่เพื่อจะกำจัดสิ่งไม่มีประโยชน์ และทุกข์ของสรรพสัตว์เหล่านั้นมีกำลัง มีรากมั่นคง ย่อมเกิดแก่ผู้ยินดี นำประโยชน์สุขเข้าไปให้ในสัตว์ทั้งหลาย ด้วยใจที่ไม่มีขอบเขต อันหนึ่ง กรุณาเป็นเบื้องต้น เป็นจรณะ เป็นหลัก เป็นมูล เป็นหน้า เป็นประมุข ของพุทธการกธรรมทั้งหลายทั้งปวง อันหนึ่ง พึงพิจารณาอุเบกขาบารมี โดยนัยยะมีอาทิอย่างนี้ว่า ความเสียหายที่สัตว์ทั้งหลายทำ เพราะไม่มีอุเบกขา พึงให้เกิดความพิการทางจิต เมื่อจิตพิการ ก็ไม่มีการสะสมบารมี มีทานบารมีเป็นต้น เมื่อจิตยังผูกพันอยู่ด้วยเมตตา เว้นอุเบกขาเสียแล้ว การสะสมบารมีก็มีไม่ได้ ผู้ไม่มีอุเบกขา ไม่สามารถจะน้อมบุญญสมภาร และประโยชน์เกื้อกูล อันเป็นผลของบุญญสมภารนั้นเข้าไปในการสะสมทั้งหลายได้ เพราะไม่มีอุเบกขา ไม่ทำการจำแนกไทยธรรมและปฏิคาหก แล้วไม่สามารถบริจาคได้ อันผู้ปราศจากอุเบกขาไม่มนสิการถึงอันตราย แห่งปัจจัยเป็นเครื่องนำมาซึ่งชีวิตและชีวิต แล้วไม่สามารถทำศีลให้บริสุทธิ์ได้ อันหนึ่ง ความสำเร็จแห่งการตั้งใจสมาทานโพธิสมภารทั้งปวงให้บริบูรณ์ ย่อมสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งอุเบกขา คือโดยความไม่ยินดีและความยินดีพันหนึ่ง สำเร็จด้วยกำลังแห่งเนกขัมมะ ด้วยอำนาจแห่งอุเบกขา โดยเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งการพิจารณา โดยสำเร็จกิจแห่งการสะสมบารมีทั้งปวง โดยไม่ทำกิจการใหญ่ๆ ในเพราะไม่เพ่งถึงความเพียรที่เริ่มไว้มากแล้ว โดยความวางเฉย โดยมีความเพ่งถึงความอดกลั้น โดยไม่พูดผิดต่อสัตว์สังขาร ด้วยอำนาจแห่งอุเบกขา โดยความสำเร็จ ความตั้งใจอันไม่หวั่นไหว ในธรรมะที่สมาทานแล้ว ด้วยความวางเฉยต่อโลกธรรม โดยความสำเร็จแห่งเมตตาวิหารธรรม ด้วยการไม่ผูกใจในความเสียหายของผู้อื่นเป็นต้น การพิจารณาโทษและอานิสงส์ตามลำดับ ในการไม่บริจาคและการบริจาคเป็นต้นอย่างนี้ พึงเห็นว่า เป็นปัจจัยแห่งบารมี มีทานบารมีเป็นต้น อันหนึ่ง พึงทราบจรณธรรมสิบห้าและอภิญญาห้าพร้อมด้วยธรรมะเป็นบริวารดังต่อไปนี้ ศีลสังวรหนึ่ง การคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายหนึ่ง ความรู้จักประมาณในการบริโภคหนึ่ง การประกอบความเพียรเนืองๆหนึ่ง สัทธรรมเจ็ด และฌานสี่ ชื่อว่าจรณธรรม ในจรณธรรมเหล่านั้น ธุดงค์สิบสาม และความมักน้อยเป็นต้น เป็นบริวารของธรรมะสี่ มีศีลเป็นต้น ในสัทธรรมทั้งหลาย ความที่จิตน้อมไปในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ศีล จาคะ การระลึกถึงเทวดา การเว้นบุคคลเศร้าหมอง การคบหาบุคคลผู้สนิท การพิจารณาธรรมอันน่าเลื่อมใส เป็นบริวารของศรัทธา ความที่จิตน้อมไปในการพิจารณาโทษของอกุศล ของอบาย การพิจารณาความอุปถัมภ์ของกุศลธรรม การเว้นบุคคลที่ปราศจากหิริโอตตัปปะ การคบบุคคล ที่ถึงพร้อมด้วยหิริโอตตัปปะ เป็นบริวารของหิริโอตตัปปะ ความเป็นผู้มีอินทรีย์แก่กล้า ด้วยการสะสม มีการสอบถาม การประกอบความเพียรในเบื้องต้น การตั้งอยู่ในพระสัทธรรม และดำรงอยู่ในวิชาอันไม่มีโทษ ความที่จิตน้อมไปในการเว้น การฟังน้อย ถึงความไกลจากกิเลส และเสพการฟังมาก เป็นบริวารของพาหุสัจจะ ความที่จิตน้อมไปในการพิจารณาเห็นภัยในอบาย พิจารณาเห็นทางดำเนิน พิจารณาถึงการบูชาธรรม พิจารณาถึงการบรรเทาถีนมิทธะ การเว้นบุคคลเกียจคร้าน การคบบุคคลปรารภความเพียร และความเพียรชอบ เป็นบริวารของวิริยะ ความที่จิตน้อมไป ในการเว้นบุคคลผู้ขาดสติสัมปชัญญะ หลงหลงลืมลืม และคบบุคคลผู้มีจิตตั้งมั่น เป็นบริวารของสติ ความที่จิตน้อมไปในสติ ให้ถึงความบริบูรณ์ด้วยอินทรีย์ ทำความเฉียบแหลมในเรื่องที่สอบถาม เว้นบุคคลปัญญาทราม คบบุคคลมีปัญญา และพิจารณาถึงข้อควรประพฤติอันเป็นญาณลึกซึ้ง เป็นบริวารของปัญญา หมวดสี่แห่งคุณมีศีลเป็นต้น บุพภาคภาวนาในอารมณ์สามสิบแปด และการกระทำวสี มีอาวชนะวสีเป็นต้น เป็นบริวารของฌานทั้งสี่ พึงเจาะจงกล่าวตามสมควรถึงความที่จรณะเป็นต้น เป็นปัจจัยแห่งการสะสมบารมี มีทานบารมีเป็นต้น โดยนัยยะมีอาทิว่า ชื่อว่าเป็นผู้สามารถในการให้อภัยสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความบริสุทธิ์แห่งการประกอบด้วยศีลเป็นต้น ในการให้อามิตรด้วยความบริสุทธิ์แห่งอัธยาศัย ในการให้ธรรมะด้วยความบริสุทธิ์ทั้งสองอย่าง เราจะไม่เจาะจงกล่าว เพราะเกรงว่าจะพิสดารเกินไป แม้สมบัติจักเป็นต้น ก็พึงทราบว่าเป็นปัจจัยแห่งทานเป็นต้นด้วยประการฉนี้ อะไรเป็นความเศร้าหมอง ความลูบคลำด้วยตัณหาเป็นต้น เป็นความเศร้าหมองแห่งบารมีทั้งหลาย โดยไม่ต่างกัน แต่โดยความต่างกัน เป็นความเศร้าหมองแห่งทานบารมี เพราะกำหนดไทยธรรมและปฏิคาหก เป็นความเศร้าหมองแห่งศีลบารมี เพราะกำหนดบุคคลและกาลเวลา เป็นความเศร้าหมองแห่งเนกขัมมะบารมี เพราะกำหนดความยินดี และความไม่ยินดี ในการเข้าไประงับกิเลสนั้นในกามภพ เป็นความเศร้าหมองแห่งปัญญาบารมี เพราะกำหนดว่าเราของเราดังนี้ เป็นความเศร้าหมองแห่งวิริยะบารมี เพราะกำหนดด้วยความหดหู่และความฟุ้งซ่าน เป็นความเศร้าหมองแห่งขันติบารมี เพราะกำหนดตนและผู้อื่น เป็นความเศร้าหมองแห่งสัจจะบารมี เพราะกำหนดด้วยมีการเห็นในสิ่งที่ไม่ได้เห็นเป็นต้น เป็นความเศร้าหมองของอธิฐานบารมี เพราะกำหนดด้วยโทษและคุณในโพธิสมภารและฝ่ายตรงข้ามกับโพธิสมภาร เป็นความเศร้าหมองของเมตตาบารมี เพราะกำหนดด้วยประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ เป็นความเศร้าหมองของอุเบกขาบารมี เพราะกำหนดด้วยสิ่งน่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา พึงเห็นด้วยประการฉนี้แล อะไรเป็นความผ่องแผ้ว พึงทราบว่า การไม่เข้าไปอาฆาตด้วยตัณหาเป็นต้น การปราศจากความกำหนดตามที่กล่าวแล้ว เป็นความผ่องแผ้วของบารมีเหล่านั้น เพราะบารมีมีทานบารมีเป็นต้น ปราศจากการกำหนดไทยธรรมและปฏิคาหกเป็นต้น อันกิเลสมีตัณหามานะทิฏฐิ โกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสา มัจฉริยะ มายา สาไถ ธัมภะ สาลัมภะ มัทะ ปมาทะ เป็นต้น ใช่จะเข้าไปกระทบ ย่อมเป็นบารมีบริสุทธิ์ผุดผ่อง อะไรเป็นปฏิปักษ์ ความเศร้าหมองแม้ทั้งหมด อกุศลธรรมแม้ทั้งหมด เป็นปฏิปักษ์ของบารมีเหล่านั้นโดยไม่ต่างกัน แต่โดยความต่างกัน พึงทราบว่า ความตระหนี่เป็นต้นที่กล่าวแล้วในตอนก่อน เป็นปฏิปักษ์ของบารมีเหล่านั้น อีกอย่างหนึ่ง ทานเป็นปฏิปักษ์แก่โลภะ โทสะ และโมหะ เพราะประกอบด้วยคุณ คือ อโลภะ อโทสะ อโมหะ ในไทยธรรม ปฏิคาหก และผลของทานทั้งหลาย ศีลเป็นปฏิปักษ์แก่โลภะเป็นต้น เพราะปราศจากความคดคือโทสะมีกายเป็นต้น เนกขัมมะเป็นปฏิปักษ์แก่หมวดสามแห่งโทสะ เพราะเว้นจากกามสุข การเข้าไปเบียดเบียนผู้อื่น และการทำตนให้ลำบาก ปัญญาเป็นปฏิปักษ์ของโลภะเป็นต้น เพราะทำความมืดมนแก่โลภะเป็นต้น และเพราะทำความไม่มืดมนแก่ญาณ วิริยะเป็นปฏิปักษ์แก่โลภะเป็นต้น ด้วยไม่ย่อหย่อน ไม่ฟุ้งซ่าน และปรารภเพื่อความรู้ ขันติเป็นปฏิปักษ์แก่โลภะเป็นต้น เพราะอดทนต่อความสูญของสิ่งที่น่าปรารถนา และสิ่งไม่น่าปรารถนา สัจจะเป็นปฏิปักษ์แก่โลภะเป็นต้น เพราะเป็นไปตามความเป็นจริง เมื่อผู้อื่นทำอุปการะและทำความเสียหาย อธิษฐานเป็นปฏิปักษ์แก่ความโลภเป็นต้น เพราะครอบงำโลกธรรม แล้วไม่หวั่นไหวในการสั่งสมบารมีตามที่สมาทานแล้ว เมตตาเป็นปฏิปักษ์แก่ความโลภเป็นต้น เพราะสงบจากนิวรณ์ อุเบกขาเป็นปฏิปักษ์แก่ความโลภเป็นต้น เพราะกำจัดความคล้อยตาม และความคับแค้นในสิ่งที่น่าปรารถนา และสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา และเพราะเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ พึงเห็นด้วยประการฉนี้ อะไรเป็นข้อปฏิบัติ การทำความอนุเคราะห์สัตว์ทั้งหลาย โดยส่วนมาก ด้วยการสละเครื่องอุปกรณ์ความสุข ร่างกายและชีวิต ด้วยการกำจัดภัย และการชี้แจงธรรมะ เป็นข้อปฏิบัติของทานบารมี ในทานบารมีนั้น มีทานสามอย่าง โดยเป็นวัตถุที่ควรให้ คือ อามิสทานหนึ่ง อภัยทานหนึ่ง ธรรมทานหนึ่ง ในทานเหล่านั้น วัตถุที่พระโพธิสัตว์ควรให้มีสองอย่าง คือ วัตถุภายในหนึ่ง วัตถุภายนอกหนึ่ง ในสองอย่างนั้น วัตถุภายนอกมีสิบอย่าง คือ ข้าวหนึ่ง น้ำหนึ่ง ผ้าหนึ่ง ยานหนึ่ง ดอกไม้หนึ่ง ของหอมหนึ่ง เครื่องลูบไล้หนึ่ง ที่นอนหนึ่ง ที่อาศัยหนึ่ง ประทีปหนึ่ง บรรดาวัตถุมีข้าวเป็นต้น มีวัตถุหลายอย่าง โดยจำแนกของควรเคี้ยวและของควรบริโภคเป็นต้น อันหนึ่ง วัตถุหกอย่างคือรูปารมณ์ จนถึงธรรมารมณ์ อันหนึ่ง บรรดาวัตถุมีรูปารมณ์เป็นต้น วัตถุหลายอย่าง โดยการจำแนกเป็นสีเขียวเป็นต้น อันหนึ่ง วัตถุหลายอย่าง ด้วยเครื่องอุปกรณ์ อันทำความปลาบปลื้มหลายชนิด มีแก้วมณี กนก เงิน มุกดา ประพาน นา ไร่ สวน ทาสหญิง ทาสชาย โค กระบือเป็นต้น ในวัตถุเหล่านั้น พระมหาบุรุษเมื่อจะให้วัตถุภายนอก รู้ด้วยตนเองว่าจะให้วัตถุแก่ผู้มีความต้องการ แม้เขาไม่ขอก็ให้ ไม่ต้องพูดถึงขอละ มีของให้จึงให้ ไม่มีของให้ย่อมไม่ให้ ให้สิ่งที่ปรารถนา เมื่อมีไทยธรรม ย่อมไม่ให้สิ่งที่ไม่ปรารถนา อาศัยอุปการะตอบย่อมให้ เมื่อไม่มีไทยธรรม ย่อมแบ่งปันสิ่งที่ปรารถนาให้สมควรแก่การแจกจ่าย อันหนึ่ง ไม่ให้สัตรายาพิษและของเมาเป็นต้น อันจะนำมาซึ่งความเบียดเบียนผู้อื่น แม้ของเล่นอันประกอบด้วยความพินาศ และนำมาซึ่งความประมาทก็ไม่ให้ อันหนึ่ง ไม่ให้ของไม่เป็นที่สบาย มีน้ำดื่มและของบริโภคเป็นต้น หรือของที่เว้นจากการกำหนดแก่ผู้ขอที่เป็นไข้ แต่ให้ของเป็นที่สบายเท่านั้น อันสมควรแก่ประมาณ อันหนึ่ง คฤหัสถ์ขอ ก็ให้ของสมควรแก่คฤหัสถ์ บรรพชิตขอ ก็ให้ของสมควรแก่บรรพชิต ให้ไม่ให้เกิดความเบียดเบียนแก่ใครๆ ในบรรดาบุคคลเหล่านี้คือ มารดาบิดา ญาติสาโลหิต มิตรอำมาตย์ บุตรภรรยา ทาสและกรรมกร อันหนึ่ง รู้ไทยธรรมดีมาก ไม่ให้ของเศร้าหมอง อันหนึ่ง ไม่ให้อาศัยลาภสักการะ ความสรรเสริญ ไม่ให้อาศัยการตอบแทน ไม่ให้หวังผล เว้นแต่สัมมาสัมโพธิญาณ ไม่ให้รังเกียจผู้ขอหรือไทยธรรม อันหนึ่ง ไม่ให้ทานทอดทิ้ง ยาจกผู้ไม่สำรวม แม้ผู้ด่าและผู้โกรธ ที่แท้มีจิตเลื่อมใส ให้อนุเคราะห์ด้วยความเคารพอย่างเดียว ไม่ให้เพราะเชื่อมงคลตื่นข่าว ให้เพราะเชื่อกรรมและผลของกรรมเท่านั้น ไม่ให้โดยที่ทำยาจกให้เศร้าหมอง ด้วยการให้เข้าไปนั่งใกล้เป็นต้น ให้ไม่ทำให้ยาจกเศร้าหมอง อันหนึ่ง ไม่ให้ประสงค์จะลวง หรือประสงค์จะทำลายผู้อื่น ให้มีจิตไม่เศร้าหมองอย่างเดียว ไม่ให้ทานใช้วาจาหยาบ หน้านิ่วคิ้วขมวด ให้พูดน่ารัก พูดก่อน พูดพอประมาณ โลภะมีมากในไทยธรรมใด เพราะความพอใจยิ่งก็ดี เพราะสะสมมานานก็ดี เพราะความอยากตามสภาพก็ดี พระโพธิสัตว์รู้อยู่ บรรเทาไทยธรรมนั้นโดยเร็ว แล้วแสวงหายาจกให้ อันหนึ่ง ไทยวัตถุใดนิดหน่อย แม้ยาจกก็ปรากฏแล้ว แม้ไม่คิดถึงไทยวัตถุนั้น ก็ทำตนให้ลำบาก แล้วให้ยาจกนับถือ เหมือนอกิติบัณฑิตฉะนั้น อันหนึ่ง มหาบุรุษ เมื่อบุตรภรรยา ทาสกรรมกร บุรุษของตน ไม่ร้องเรียกถึงความโสมนัสขอ ย่อมไม่ให้แก่ยาจกทั้งหลาย แต่เมื่อชนเหล่านั้นร้องเรียกถึงความโสมนัสโดยชอบจึงให้ อันหนึ่ง เมื่อให้รู้อยู่ย่อมไม่ให้แก่ยักษ์ รากษส ปีศาจเป็นต้น หรือแก่มนุษย์ผู้ทำการงานหยาบช้า อันหนึ่ง แม้ราชสมบัติก็ไม่ให้แก่คนเช่นนั้น ให้แก่ผู้ที่ไม่ปฏิบัติเพื่อความไม่เป็นประโยชน์ เพื่อทุกข์ เพื่อความพินาศแก่โลก ผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรม คุ้มครองโลกโดยธรรม พึงทราบการปฏิบัติในทานภายนอกด้วยประการฉนี้ ส่วนทานภายใน พึงทราบโดยอาการสองอย่างอย่างไร เหมือนบุรุษคนใดคนหนึ่งสละตน เพราะเหตุอาหารและเครื่องปกปิดแก่ผู้อื่น ย่อมถึงความเป็นผู้เชื่อฟัง ความเป็นทาสฉันใด พระมหาบุรุษก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีจิตปราศจากอามิตร เพราะเหตุสัมโพธิญาณ ปรารถนาประโยชน์สุขอันยอดเยี่ยมแก่สัตว์ทั้งหลาย ประสงค์จะบำเพ็ญทานบารมีของตน จึงสละตนเพื่อคนอื่น ย่อมถึงความเป็นผู้เชื่อฟัง ความเป็นผู้ต้องทำตามความประสงค์ ไม่หวั่นไหว ไม่ท้อแท้ มอบอวัยวะน้อยใหญ่ มีมือเท้าและในตาเป็นต้น ให้แก่ผู้ต้องการด้วยอวัยวะนั้นๆ ไม่ข้องใจ ไม่ถึงความสยิวหน้า ในการมอบให้นั้น เหมือนในวัตถุภายนอก เป็นความจริงอย่างนั้น พระมหาบุรุษยังความปรารถนาของยาจกเหล่านั้นให้บริบูรณ์ ด้วยการบริโภคตามสบาย หรือด้วยความชำนาญของตน จึงสละวัตถุภายนอกด้วยอาการสองอย่าง ด้วยหวังว่า เราให้ทานหมดสิ้นแล้ว จะบรรลุสัมโพธิญาณด้วยการเสียสละอย่างนี้ ดังนี้ พึงทราบการปฏิบัติในวัตถุภายในด้วยประการฉนี้ ในวัตถุภายในที่ให้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ยาจกโดยส่วนเดียวเท่านั้น ใช่จะให้พวกนั้น อันหนึ่งพระมหาบุรุษเมื่อรู้ย่อมไม่ให้อัตภาพ หรืออวัยวะน้อยใหญ่ของตน แก่มารหรือแก่เทวดา ผู้เนื่องด้วยหมู่มาร ผู้ประสงค์จะเบียดเบียน ด้วยคิดว่า ความฉิบหายอย่าได้มีแก่มารเหล่านั้น ย่อมไม่ให้แม้แต่ตุ๊กตาแป้ง เหมือนไม่ให้แก่เทวดาผู้เนื่องด้วยหมู่มารฉะนั้น ไม่ให้แม้แก่คนบ้า แต่คนพวกนั้นขอให้ตลอดไป เพราะการขอเช่นนั้นหาได้ยาก และเพราะการให้เช่นนั้นทำได้ยาก ส่วนอภัยทาน พึงทราบโดยความป้องกันจากภัยที่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย จากพระราชา โจร ไฟ น้ำ ศัตรู สัตว์ร้าย มีราชสีห์ เสือโคร่งเป็นต้น ส่วนธรรมทาน ได้แก่การแสดงธรรม ไม่วิปริตแก่ผู้มีจิตไม่เศร้าหมอง การชี้แจงประโยชน์อันสมควร นำผู้ยังไม่เข้าถึงศาสนาให้เข้าถึง ผู้เข้าถึงแล้วให้เจริญงอกงาม ด้วยทิฏฐธรรมิกประโยชน์ สัมปรายิกประโยชน์ และปรมัตถประโยชน์ ในการแสดงธรรมนั้น พึงทราบนัยยะโดยสังเขปดังนี้ก่อน คือ ทานกถา ศีลกถา สัคคกถา โทษและความเศร้าหมองของกาม และอานิสงส์ในการออกจากกาม ส่วนโดยพิสดาร พึงทราบประดิษฐาน และการทำให้ผ่องแผ้วในธรรมะนั้นๆตามสมควร ด้วยสามารถการประกาศคุณของธรรมะเหล่านั้น แก่ผู้มีจิตน้อมไปแล้ว ในสาวกโพธิญาณ คือการเข้าถึงสรณะ การสำรวมศีล ความคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความรู้จักประมาณในการบริโภค การประกอบความเพียรเนืองๆ สัทธรรมเจ็ด การประกอบสมถะด้วยการทำกรรมในอารมณ์สามสิบแปด การประกอบวิปัสสนา ด้วยหัวข้อคือการยึดมั่นตามสมควร ในการยึดมั่นวิปัสสนาในรูปกายเป็นต้น ปฏิปทาเพื่อความหมดจดอย่างนั้น การยึดถือความถูกต้อง วิชาสาม อภิญญาหก ปฏิสัมภิทาสี่ สาวกโพธิญาณ อันหนึ่ง พึงทราบการประดิษฐาน การทำให้ผ่องแผ้วในญาณทั้งสอง ด้วยการประกาศความเป็นผู้มีอานุภาพมากของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น ในฐานะแม้สามอย่าง โดยหัวข้อประกาศมิสภาวะ ลักษณะและกิจเป็นต้น ของบารมี มีฐานะบารมีเป็นต้น ตามสมควรแก่สัตว์ทั้งหลาย ผู้น้อมไปในปัจเจกโพธิญาณ และในสัมมาสัมโพธิญาณ พระมหาบุรุษย่อมให้ธรรมทาน